ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เจ ซี ไอ มาสาขาพระนครศรีอยุธยานะครับ บุกนะครับ ลุยๆนะครับ ในยุคโควิดอย่างนี้นะครับ ชาวอยุธยานะครับ สู้ไม่ถอยนะครับ
ไปก็ได้ทำให้หน่อย
ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่อบอุ่นนะครับสำหรับพี่น้องชาว เจ ซี ทุกท่านนะครับ
แพทเทิร์น
นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาใช้บริการของ เจ ซี ไอ Mart สาขาพระนครศรีอยุธยานะครับ